ประวัติหลวงตาสิริ อินทสิริ โดยสังเขป ณ บ้านหนองผือ ตำบลบ้านกง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ในภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศไทย ปัจจุบันคือ ตำบลบ้านผือ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น บิดาชื่อนายสิงห์วงคง ต่อมาในช่วงบั้นปลายชีวิตบิดาของท่าน ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ มารดาชื่อนางพริ้งวงคง มารดาของท่านเป็นนักภาวนาชั้นเลิศ รู้แม้กระทั่งวันตายของตนเอง หลวงตาสิริเป็นบุตรคนที่เจ็ดในบรรดาพี่น้องแปดคน ท่านเป็นผู้สนใจใฝ่ธรรมมาตั้งแต่วัยเด็ก ในช่วงนั้นหลวงปู่คำดี ปภาโส วัดถ้ำผาปู่นิมิตร หรือวัดถ้ำผาปู่ ได้มาจำพรรษาที่วัดป่าคีรีวัน หรือวัดคำหวายยาง หลวงตาสิริมีศักดิ์เป็นหลานของหลวงปู่คำดี ท่านกับครอบครัวจึงถวายตัวเป็นโยมอุปถากให้แก่หลวงปู่คำดี จึงเป็นเหตุให้ท่านได้มีโอกาสติดตามโยมแม่ไปทำบุญใส่บาตรเสมอ ชีวิตก่อนอุปสมบท หลวงตาสิริเข้าศึกษาที่โรงเรียนบ้านหนองผือ จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากนั้นศึกษาต่อที่โรงเรียนเมืองขอนแก่น อำเภอหนองเรือ จนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และด้วยความที่ท่านเรียนหนังสือเก่ง บิดามารดาของท่านจึงสนับสนุนให้ไปศึกษาต่อจนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ที่โรงเรียนสิริศาสตร์ จังหวัดขอนแก่น จากนั้นท่านได้ศึกษาต่อที่วิทยาลัยครูอุดรธานี และสำเร็จการศึกษาได้รับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยเจ็ด ต่อมาท่านได้สอบบรรจุเป็นครูสอนที่โรงเรียนบ้านแตกหาด และได้สมรสกับนางทองเอื้อ รัตนา มีบุตรธิดาด้วยกันสี่คน และได้ย้ายมาเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนบ้านคำบอน สี่ถึงห้า ปี ก็ถูกแต่งตั้งมาดำรงตำแหน่งเป็นครูใหญ่คนแรก ที่โรงเรียนบ้านดงเย็น หรือบ้านซำปลากัง ในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสาม การแสวงหาธรรม ด้วยความที่ท่านเป็นหลานของหลวงปู่คำดี ประภาโส อีกทั้งบิดาของท่านก็ยังออกบวชศึกษาพระธรรมอยู่กับหลวงปู่คำดี ประภาโส ที่วัดถ้ำผาปู อำเภอเมือง จังหวัดเลย และด้วยมีจิตศรัทธาใฝ่ธรรมเป็นทุนเดิม เมื่อมีโอกาสที่จะได้ศึกษาพระธรรม ท่านจึงได้ออกบวชเป็นครั้งแรกเมื่ออายุ ยี่สิบเก้า ปี ในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด หลังจากที่บวชแล้ว ท่านก็ได้ไปดูแลปฏิบัติหลวงพ่อสิงห์บิดาของท่าน และตัดสินใจจะไม่ลาสิกขา แม้ท่านตั้งใจว่าจะบวชตลอดชีวิต แต่บิดาท่านก็เห็นว่ายังไม่ถึงเวลาอันสมควรที่จะละทิ้งครอบครัวไปในตอนนั้น ท่านจึงได้ดำรงอยู่ในร่มกาสาวพัสตร์ได้เพียงแค่ สิบห้า วัน แม้ท่านลาสิกขาบทแล้ว แต่ด้วยมีจิตที่มุ่งมั่นจะบวชอีกครั้ง ท่านจึงรักษาศีลอยู่อย่างสม่ำเสมอ ทั้งศีลห้าและศีลแปด ท่านฝึกเจริญภาวนา ทำวัด สวดมนต์ และเดินจงกรมอยู่เป็นประจำทุกวัน การปฏิบัติศาสนกิจของท่านเป็นที่ประจักษ์แก่บุคคลทั่วไป เหตุด้วยท่านยังคงปรารถนาที่จะออกบวชเพื่อศึกษาธรรมกับหลวงปู่คำดีอีกครั้ง แต่ก็ยังไม่ได้โอกาสอันเหมาะสม ด้วยอายุใกล้เข้าวัย ห้าสิบ ปี ท่านได้ตั้งสัจจะอธิษฐานและตัดสินใจว่าจะออกบวชอย่างจริงจังอีกครั้ง วันที่ท่านตัดสินใจออกบวชก็มาถึง ท่านได้มีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ และผนวกกับเหตุการณ์หลายอย่างที่ได้พบได้เจอ เป็นเหตุปัจจัยสนับสนุน ครั้นเมื่อตั้งใจจะบวชแล้ว ท่านจึงตัดสินใจลาออกจากครู และมาจัดการแบ่งทรัพย์สินสมบัติทั้งหมดให้แก่ภรรยาและลูกๆทุกคน หลวงตาสิริได้เข้าพิธีอุปสมบทเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ณ วัดถ้ำผาปู่นิมิตร หรือวัดถ้ำผาปู่ ตำบลนาอ้อ อำเภอเมือง จังหวัดเลย โดยมีพระครูอติสัยคุณาธร หรือหลวงพ่อศรี ศรีลัทโน เป็นพระอุปชา พระอาจารย์ทองสุข สันตจิตโต เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระจเรจารุวันโน เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า อินทสิริ แปลว่า ผู้มีสิริดุจพระอินทร์ ในวันที่อุปสมบทนั้น หลวงพ่อศรี ศรีลัทโน ได้สอนกรรมฐานให้แก่ท่าน และแนะนำว่าถ้าจะปฏิบัติให้ได้มรรคได้ผล ต้องปฏิบัติอย่างน้อยวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง เมื่อท่านได้ฟังเช่นนั้น จิตใจของท่านก็รู้สึกว่า ตัวท่านนั้นต้องทำมากกว่า เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง เพราะบวชตอนอายุมากแล้ว จึงต้องเร่งความเพียร ท่านจึงเริ่มปฏิบัติภาวนาวันละ สิบห้า ชั่วโมง ตั้งแต่วันแรกของการเข้าอุปสมบท อีกทั้งหลวงพ่อศรีได้แนะนำคำสอนของหลวงปู่คำดี ถึงการถือธุดงควัตรว่า ถ้าจะให้ได้ผลอย่างจริงจัง ต้องถือธุดงควัตรอย่างน้อยเจ็ดข้อขึ้นไป ท่านจึงน้อมนำมาปฏิบัติอย่างเคร่งครัดตลอดมา หลวงตาสิริได้มีข้อวัดที่เข้มงวด ทั้งการฉันภัตตาหารและการนอนหลับ รวมถึงการรักษาธรรมวินัยทุกประการ ในสมัยที่ท่านเร่งความเพียรอยู่นั้น ท่านจะจำวัดหลับนอนเพียงแค่สองชั่วโมงเท่านั้น ฉันก็จะฉันแต่เพียงน้อย ท่านได้ประพฤติปฏิบัติเช่นนี้ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานกว่า แปด ปี จึงค่อยผ่อนลงมาบ้าง ตามคำนิมนต์ของลูกหลานญาติโยม เพราะขณะนั้นร่างกายท่านผ่ายผอมมาก จนทำให้ลูกหลานมีความเป็นห่วงกังวล และกลัวว่าจะเจ็บป่วย ท่านได้ฝึกสมาธิภาวนาโดยถือเอาหลักอานาปานสติเป็นกรรมฐาน และท่านก็สามารถปฏิบัติได้ผลทางสมถกรรมฐานอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาไม่กี่เดือน เมื่อผ่านมาได้สองพรรษา หลวงพ่อศรี ศรีลัทโน ก็ได้แนะให้ท่านเดินปัญญา โดยพิจารณากายให้เห็นว่าเป็นเพียงก้อนอนัตตาธาตุ อนัตตาธรรม ท่านก็สามารถเข้าใจในสิ่งที่หลวงพ่อศรี ศรีลัทโนสอน โดยใช้เวลาเพียงสองเดือน หลวงพ่อศรีได้พิจารณาว่าท่านเป็นผู้มีจิตใจเข้มแข็ง สติปัญญาดี จึงได้บอกให้ท่านไปที่วัดเกิ้ง บ้านหนองผือ ตำบลบ้านกง อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่าน เพื่อไปโปรดญาติพี่น้องของท่าน และให้เดินธุดงค์ไปเส้นทางเดิมที่หลวงปู่คำดี และหลวงพ่อศรี ศรีลัทโนเคยเดินมาแล้ว นับจากที่หลวงตาสิริอินทสิริ อุปสมบทเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ท่านจำพรรษาอยู่กับหลวงพ่อศรี ศรีลัทโน ณ วัดถ้ำผาปู่ เป็นเวลาห้าพรรษา และย้ายออกมาจำพรรษาที่วัดป่าบ้านคำบอน ตำบลบัวเงิน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น อีกห้าพรรษา ต่อมาท่านได้ค้นพบวัดถ้ำผาแดงผานิมิตร ตำบลบัวเงิน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะสมแก่การบำเพ็ญภาวนา เนื่องจากมีสัปปายะ เหมาะสำหรับการหลีกเร้นภาวนาอย่างยิ่ง ท่านจึงได้พำนักอาศัยแห่งนี้เพื่ออบรมสั่งสอนศิษยานุศิษย์เรื่อยมา ที่มาข้อมูล หนังสือพระธรรมเทศนาหลวงตาสิริ อินทสิริ ครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปี และหนังสือ เจ็ดสิบสอง ปี ซีโรวาท หลวงตาสิริ อินทสิริ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พิมพ์เมื่อ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า